ถ่ายเลยก็ได้
วันนี้มีแขกมาหาองค์พ่อนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าคือพญานาคานคราตะเพชรผู้เสด็จสู่กายสังขารของหญิงผู้นี้ ขอประสิทธิ์ประสานองค์บุญองค์บารมีจงประสิทธิ์ประสาทพรในเกคาข้าได้รับพรจากองค์อินอิศวรองค์อินอมรินทร์ท่านท้าวพญายมราช ด้วยอำนาจและบารมีของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระกัสสปะพระพุทธเจ้าบารมีขององค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์สิทธัตถะพระศรีอริยเมตไตรตลอดทั้งพระอรหันต์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงตะบัวญาณสัมปันโนในหลวงรัชกาลที่เก้าปู่ชีวกโกมารภัจจ์พระสยามเทวาธิราชเจ้าเสด็จพอโลหาน้อมบารมีองค์พระพุทธชินราชองค์พระพุทธโสธรองค์พระแก้วมรกตน้อมบารมีองค์พระปฏิมาเจ้าพระศิวลีเจ้า พระอุปคุตเจ้า และน้อมบารมีหลวงพ่อพระกาวเจ้าที บารมีของพ่อทวดใหญ่แดงโสมตนเต็นนคราชวิสุทธินาโค และบารมีของทวดยาเครื่องคำแก้วเจเมนาคีชีวตาเจ้าทีตายายปู่สังกษายาสังกสี บารมีของ แม่พระธรณีเจ้าถิ่นเจ้าฐานลูกข้าเทวดาภูมิเทวดาบารมีขององค์เทพพระสิกเนศองค์เทพหนุมานองค์พระศิวะอิศวรพระมาตาปราวตีพระมาตามหากาลีพระเมรัศมีองค์พรหมพระเมสุรัสวตีและบารมีของท่านท้าวพญายมราชพญาคุสุบรรณน้อมบารมีอันศักดิ์สิทธิ์อันเรืองฤทธิ์อันเรืองเดชบานบุญนาคราหรือบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของวังในมิตรมนตานาคามหาทรัพย์วันนี้ข้าขอรักษามนุษย์ด้วยกายสังขารของข้าขอท่านท้าวพญายมราชจงมาให้ชีวิตอินทรีย์เด็กน้อยผู้ใดก็ดีมีบุญญาบารมีที่จะได้มาเกิดกำเนิดในกายสังขารนี้ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมขอให้เขานั้นกายสังขารที่มีอันล่วงล้ำเกิดการกินการทำให้ไม่สามารถติดได้ขอให้บารมีของพ่อทวดใหญ่แดงโสมจงเป็นบารมีแห่งการประสิทธิในกายสังขารขอบนบานสารกล่าวแล้วขอให้เป็นจริงทุกสิ่งจงเป็นตามที่ขอทุกประการลูกนั้นขอให้เกิดมาเป็นคนได้มาดูโลกแห่งความเป็นจริงทุกสิ่งถ้ามีบุญญาบารมีผู้ใดก็ดีจะได้มาเกิดในกายสังขารขอให้เป็นคนดีมีบุญญาบารมีมาเกิดใหม่นำความร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีให้แก่ครอบครัวให้แก่พ่อให้แก่แม่ก็มาเกิดไม่ว่าหญิงหรือชายก็ต้องการอยากได้ทั้งนั้นขอจงท่านถ้าหากท่านได้รับรู้ขอท่านท้าวพญายมราชจงให้ชีวิตอินทรีย์แก่สตรีหรือบุตรผู้นี้ด้วยเถิด พระเจ้าค่ะปาติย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 ะ มาเอาขึ้นมาลูกขันนี้ อ่าพนมมือแล้วเอาไปใส่ตรงนั้นพอไม่รับขันครูเออพนมมือตั้งจิตอธิษฐาน
ลงอุบนะคะ
ให้บังเกิดปาฏิหาริย์กับตัวเองแล้วก็เอาไปใส่ในอุบนั้นลูก เอาซองนั้นเข้าไป
ข้างบนเลยค่ะ ที่เป็นมันไหมัน
นั่นไงที่เป็นไหนั่นน่ะเป็นอุบนั่นน่ะเออนั่น
อะค่ะอันนั้นนะคะ
เอาเอาเอาใส่
เอาซองใส่ค่ะ
เออเอาซองใส่เลยลูก ขันครูเป็นขันของลางเป็นขันปกป้องคุ้มครอง เป็นขันขอขมาลาง อืม อันนี้ล้างหรือยังไปล้างให้สะอาดไป เออ นอนลงลูกเอาไฟมาเลย เอาไฟออกมาเลย เอามาเออเปิดเลย ขยับไปนิดนึง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาผ้ามาปิดตรงนี้ด้วยลูกมันไม่งาม นั่นน่ะผ้าสีเขียวนั่นก็ได้ พูดได้มา พูดได้มา
หรือแก้ว
ท้องหายเจ็บหรือยัง
มันก็จี๊ดๆอยู่ค่ะ
มันยังจี๊ดๆอยู่ใช่ไหม มาเอามาลูก ลูกจะไล่ TikTok ลูกไปดูก็ได้
หืม
เขาจะได้เห็น ได้บุญด้วย